สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Debbie Barbie ค่ะ และในวันนี้พี่เดบบี้จะมาทำการแกะกล่องและรีวิว Monster High อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็น Monster High จากรุ่น Brand Boo Students ค่ะ เขาก็คือตัว เคียร์สตี้ โทรสัน ลูกสาวของตัวโทรค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่พี่เดบบี้ชอบมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าเขามีสีสันที่สวยงาม และมีนิสัยที่น่ารักมากด้วยค่ะ เราไปแกะกล่องดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ แกะกล่องกันออกมาแล้ว ตัวนี้เขามาพร้อม stand สีดำในแบบฉบับของ Monster High และมาคู่กันกับหวีสีดำด้วยค่ะ เอาละเราไปดูกันที่ตัวตุ๊กตากันเลยดีกว่า เคียสตี้ โทรสันเนี่ยความเป็นจริงเขามีพี่ชายด้วยนะคะ แต่ว่าเจ้าพี่ชายของเคียสตี้เนี่ยเขาไม่ได้ถูกผลิตออกมาเป็นตุ๊กตา ผลิตมาก็แต่เฉพาะน้องสาวของเขานั่นเอง น้องสาวของเขานั้นมีผิวที่สวยงามมากๆ เป็นผิวสีชมพูนะคะ ทั้งตัวเลย และสีผมของเธอนั้น โอ้โหยังกับม้าโพนี่แน่เป็นสีชมพู แล้วก็แซมมาด้วยสีน้ำเงินด้วย ผมของเธอในตุ๊กตาตัวนี้นั้น เธอมัดมาเป็นสองแกะนะคะ แล้วก็ตรงส่วนปลายของผมของเธอนั้น มีผมที่มีลักษณะหยักโศกค่ะ ม้วนเป็นเกลียวเลย ความเป็นจริงจุดประสงค์ในการทำผมแบบนี้เนี่ย คือโรงงานเขาคงมีความประสงค์จะทำให้เขาเหมือนกับตัวละครเด๊ะๆนะคะ แต่ว่าพอมันแพ็คมาในกล่องเนี่ย มันก็ยืดไม่สวยงาม ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากให้เขาสวยมากๆ เราก็ต้องไปทำผมให้เขาเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแน่นอนที่สุดพี่เดบบี้มีเวลาเมื่อไหร่พี่เดบบี้ก็จะจัดทำผมให้เขาให้มันเหมือนในแบบตัวละครในการ์ตูนเลยล่ะค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเขามีการใส่หมวกมาด้วยเป็นหมวกโทรนะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นหมวกไหมพรมที่มีเขามากับตัวหมวกด้วยค่ะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ เขาของเธอเป็นสีแบบว่างาช้างอะไรอย่างนี้เลยนะหืมพี่เดบบี้ชอบ texture นะคะ ผิวสัมผัสของการที่เขาพยายามจะเลียนแบบให้มันเหมือนหมวกไหมพรมถัก knitting จริงๆเอาละค่ะ เราไปดูกันที่การแต่งหน้าของใบหน้าของเธอเลยนะคะ สำหรับเคียสตี้ตัวนี้นะคะ เธอมีดวงตาที่เป็นเอกลักษณ์แหวกแนวไปจากบรรดาเพื่อนฝูง Monster High ของเธอเลยนะคะ เนื่องจากว่าดวงตาของเธอนั้นเป็นสีฟ้าที่มีลักษณะ Minecraft อะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นพิกเซลนั่นเอง ส่วนอายไลเนอร์ของเธอนั้นจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงิน และคิ้วของเธอนั้นเป็นสีม่วงพาสเทล ซึ่งมีลักษณะขมวดคิ้วอยู่หน่อยๆแหมคร่ำเคร่งกับการเล่นเกมเชียวนะ <laughs> ส่วนลิปสติกของเธอนั้นเป็นสีชมพูค่ะ น่ารักมากๆเลย มาดูกันที่ต่างหูของเธอเลยนะคะ ต่างหูของเธอนั้นแน่เป็นลักษณะพิกเซลแบบ Minecraft อีกแล้ว นี่เป็นหัวกะโหลก Monster High ที่ใส่หมวกโทรในแบบเดียวกับที่เธอใส่อยู่นะ สวยงามมากๆเลย ต่างหูของเธอนั้นเป็นสีน้ำเงิน มีลักษณะแบบเดียวกันทั้งสองด้าน อุ๊ย ถ้ามองดีๆจะเห็นได้ว่าเจ้าหัวกะโหลกที่ใส่หมวกไหมพรม แล้วก็มีเขาแบบนี้เนี่ย ยังมีโบด้วยนะคะ โบน่ารักน่ารัก เห็นกันไหมเอ่ยคะ แน่ แบ๊วเชียวนะ เอา เอาละค่ะเรามาดูกันที่เสื้อผ้าของเธอเลยละกันนะคะสำหรับเสื้อผ้าของเธอนั้นเธอมาพร้อมเสื้อยืดคอกลมนะคะซึ่งเสื้อยืดของเธอนั้นเป็นสีดำมีแขนเสื้อสั้นเป็นสีเขียวพาสเทลน้ำเงินชมพูและดำค่ะสลับไปมาเป็นเม็ดพิกเซลอีกแล้วค่ะแน่และลวดลายบนเสื้อของเธอนั้นแน่นอนที่สุดก็ต้องเป็นโลโก้ Monster High ที่ใส่หมวกเหมือนของเธอและมีโบสีชมพูน่ารักน่ารักนี่มันแบบเดียวกันกับโลโก้ Monster High ที่อยู่บนต่างหูเธอเลยนี่นา แน่น่ารักใช่ไหมล่ะ เอาล่ะเราไปดูกันที่กระโปรงกระโปรงของเธอนั้นเป็นกระโปรงสั้นและดูทะมัดทะแมงมากกระโปรงชั้นในนั้นเป็นสีเดียวกันกับแขนเสื้อของเธอเลยส่วนกระโปรงชั้นนอกนั้นก็เป็นแบบว่าสีชมพูเมทัลลิกเงาเงาโอ้โหเท่โก้หรูมากเลยลวดลายสีชมพูเงาเงาที่ว่านี้ทับอยู่บนผ้าบางๆโปร่งๆสีดำอีกทีค่ะซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นได้ว่าขอบกระโปรงทั้งชั้นนอกและชั้นในนั้นเป็นขอบที่ตัดให้มีลักษณะยึกยือไปมาเป็นสี่เหลี่ยมพิกเซลเช่นกันค่ะนี่เขาใส่ใจในรายละเอียดมากเลยนะเนี่ยเก๋จริงเชียวเฮ้ยเราลืมพูดถึงแว่นของเขาเลยนี่แว่นของเขาที่อยู่บนใบหน้าของเขานั้นโอ้โหกรอบนี้ก็มีลักษณะเป็นขอบแบบยึกยือพิกเซลเช่นกันเป็นกรอบแว่นสีชมพูบานเย็นนี่ขนาดขาแว่นยังเป็นสี่เหลี่ยมพิกเซลเลยค่ะแต่ว่ากรอบแว่นนี้ไม่มีเลนส์แว่นนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบว่าทะลุโปร่งๆนะคะเท่เก๋ cool ฝุดๆเลยเราไปดูกันที่รองเท้าของเธอเลยค่ะรองเท้าของเธอนั้นอือหือขนาดรองเท้าของเธอนั้นยังเป็นส้นแบบพิกเซลเลยค่ะเก๋มากรองเท้าของเธอนั้นเป็นรองเท้าผ้าใบสีม่วงพาสเทลอ่อนหวานมากๆเลยที่มีส้นเป็นส้นตึกลักษณะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมพิกเซลเธอมีเชือกรองเท้าสีเดียวกันกับรองเท้าด้วยและตรงกลางของรองเท้าของเธอนั้นโอ้ มีเกมด้วยนะคะเป็นเครื่องเกมประดับมาด้วยหืมรายละเอียดน่ารักมากๆเลยนี่ด้านข้างของรองเท้าของเธอนั้นมีหัวโลโก้ Monster High ด้วย เออเฮ้ยน่ารักไปอีกแล้วนอกเหนือจากนั้นที่พิเศษสุดๆคือรองเท้าคู่นี้เนี่ยเธอมาพร้อมกับถุงเท้าด้วยนะคะถุงเท้านี้ผนึกหลอมเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวรองเท้าเลยถุงเท้าของเธอเป็นถุงเท้าย่นย่นสีเขียวพาสเทลอ่อนหวานที่มีความยาวคลุมถึงกลางแข้งของเธอเลยล่ะค่ะ น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะนอกจากนั้นเธอยังมาพร้อมกับกำไลกลมๆสีดำที่อยู่ที่ข้อมือซ้ายของเธอนั่นเองค่ะ เอ๊ ยังไม่หมดค่ะ เธอยังมาพร้อมกับกระเป๋านะคะ ที่มีความน่ารักฝุดๆเลย เมื่อเคียสตี้เป็นเด็กติดเกม กระเป๋าของเธอนั้น แน่นอนที่สุดต้องมีทรงและลวดลายเป็นเครื่องเกมด้วยล่ะค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวพี่เดบี้ให้ดูนะคะ ลวดลาย นี่ นอกจากตรงหน้ากระเป๋าเธอที่มีลักษณะเป็นปุ่มเกม สีชมพูสีชมพูแล้ว ยังไม่หมดค่ะ ไอ้ที่ถือกระเป๋านี้ สังเกตกันไหมเอ่ยว่าเป็นอะไร นี่ เป็นลักษณะของสายเสียบเกมนั่นเองค่ะ เจ๋งมากๆเลยล่ะค่ะ นี่เหมือนสายไฟอะไรอย่างนั้นเลย และยังไม่หมดค่ะ กระเป๋านี้สามารถเปิดออกใส่ของได้จริงๆซะด้วย อือหือเท่เก๋ไปอีก และแน่นอนที่สุดเธอมาพร้อมกับไดอารี่ประจำตัวของเธอด้วยล่ะค่ะ เอาละค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการแกะกล่องและรีวิว ตัวเคียสตี้ โทรสัน ลูกสาวของโทรจาก Monster High นั่นเองค่ะ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นน่ารักน่ารักกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้พี่เดมี่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย